สวัสดีครับทุกท่านครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับทางผู้จัดนะครับที่ ชวนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับในหัวข้อ ที่น่าสนใจมากนะครับก็คือเรื่อง ความไร้ มนุษยภาพในสังคมไทยนะครับแล้วก็ด้วยความตอบรับด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นงานที่ได้ เรียกว่ารวมคนที่ต้องการจะมาพูดถึงหรือต่อยอดในเรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นงานที่อาจารย์ธงชัยนะครับได้เขียนได้พูดนะครับในโอกาสต่างๆกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาสติดตามนะครับงานของอาจารย์ธงชัยซึ่งท่านค่อยๆขยับเข้ามาในพรมแดนของกฎหมายกับกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งก็เป็นสาขาที่ผมเองเนี่ยนะครับก็สอนแล้วก็ สนใจอยู่นะครับก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ตรึกตรองนะครับในสิ่งที่อาจารย์ธงชัย ได้พูดนะครับที่เกี่ยวข้องกับ มนุษยภาพในทางกฎหมายนะครับก็จะขอถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะพูดต่อยอดนะครับแล้วก็ มีส่วนร่วมในบทสนทนาที่อาจารย์ธงชัยนะครับได้กล่าวไว้ในโอกาสต่างๆนะครับ เวลาพูดถึงมนุษยภาพในทางกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าพวกนักกฎหมายก็คงจะนึกถึงคำศัพท์ในทางกฎหมายนะครับเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งก็เป็นคำศัพท์นะครับเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดนะครับหลักการหนึ่งในรัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าเราพูดออกจากบริบทของรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกนักกฎหมายก็จะพูดถึง มนุษย์ในฐานะที่เป็นประธานแห่งสิทธิ์นะครับนะจริงๆก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญนะครับก่อนที่จะมีกฎหมายมหาชนในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมนุษยชาติก็มีระบบกฎหมายนะครับซึ่งมีความก้าวหน้ามากตั้งแต่สมัยกฎหมายโรมันนะครับมีกฎหมายเอกชนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ภายใต้ระบบกฎหมายดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยนะครับตัวมนุษย์เนี่ยนะครับก็อยู่ในสถานะของการเป็นประธานแห่งสิทธิ์ก็คือมีสิทธิ์มีเสรีภาพใช่ไหมครับมีสิทธิ์ในทางทรัพย์สินมีสิทธิ์ในทางครอบครัวนะครับมีสิทธิ์ในทางแพ่งต่างๆเนี่ยนะครับมาเป็นพันๆปีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่านะครับ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยทำให้เราเห็นว่านะครับมนุษย์เนี่ยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ต้องการที่จะเป็น มนุษย์โดยสมบูรณ์นะครับก็คือว่าเราย้อนยุคกลับไปเนี่ยในยุคสมัยโรมันหรือยุคในยุคประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ความมนุษยภาพนะครับหรือความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็อาจจะมีอย่างจำกัดจำเขี่ยแต่ว่าเมื่อเรามีระบบประชาธิปไตยนะครับอย่างที่ทุกคนก็ตระหนักดีนะครับมันทำให้นะเราเดินบนเส้นทางของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับคือการมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีความเป็นมนุษย์ในทุกๆมิตินะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของสิทธิหรือหน้าที่ในทางแพ่งหรือในทางพาณิชย์เท่านั้นนะครับ ทีนี้ หลักการนะครับของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยึดโยงกับสิ่งที่ทั้งสองท่านได้กล่าวแล้วนะครับแล้วก็ คุณกุหลาบนะครับแล้วก็อาจารย์ธงชัยนะครับก็ได้พูดถึงนะครับก็คือว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันยึดโยงกับความเป็นจริงนะครับนะมนุษย์เนี่ยต้องการให้คนอื่นเนี่ยเคารพนะครับในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับในสิทธิเสรีภาพของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องการความเท่าเทียมกันในทางกฎหมายนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเราทุกคนเนี่ยไม่ต้องการให้ใครมาชี้หน้าด่าเรานะครับด้วยถ้อยคำลวงหรือข้อความที่ไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็ด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีใครมากล่าวหาเรานะครับด้วยข้อความที่เป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องการระบบหรือกระบวนการที่เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมที่ทำให้เราสามารถนะครับพิสูจน์หาความจริงได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับหรือมนุษยภาพเนี่ยมันจะดำรงอยู่ในสังคมที่มีระบบนะครับในการที่จะค้นหาความจริงนะครับนะมีเรารู้สึกว่าเป็นธรรมเรามีนะครับได้เอาพยานหลักฐานทั้งหลายเนี่ยมาพิสูจน์หาความจริงนะครับแล้วก็ระบบไหนเนี่ยที่ตัดโอกาสนะครับนะไม่ให้ คนที่ถูกกล่าวหาคนที่ถูกดูหมิ่นนะครับนะด้วยข้อความเท็จนะครับนะสามารถพิสูจน์ได้นะครับถึงความจริงหรือความบริสุทธิ์ของตัวเองได้เนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถนะครับที่จะมีนะครับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือว่ามนุษยภาพได้นะครับเพราะแล้วเนี่ยสังคมที่มนุษย์ต้องการเนี่ยก็คงเป็นสังคมที่มีกระบวนการในการพิสูจน์หาความจริงและขับเคลื่อนกันด้วย ระบบนะครับนะที่มันเป็นธรรมมากกว่านะครับการ ขับเคลื่อนด้วยอำนาจแล้วก็ความรู้สึกนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ในสังคมไทยมากนะครับนะผมคิดว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับจริงๆไม่กี่วันมานี้ก็มีการพูดถึงว่าสังคมเราเนี่ยมันเดินถอยหลังไปมากนะครับนะในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีคนพูดกันถึงว่าเรากำลังเดินไปนะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองไหมจริงๆแล้วเนี่ยในสายตาของนักกฎหมายโดยเฉพาะผมเนี่ยนะครับก็คิดว่าจริงๆเราไปไกลกว่านะครับก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 ด้วยซ้ำไปนะครับเราอาจจะไปไกลถึงนะครับในช่วงก่อนที่รัชกาลที่ 5 จะปฏิรูประบบกฎหมายสมัยใหม่ด้วยซ้ำสำหรับที่ผมหลังสังเกตในทางกฎหมายนะครับนะถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูในสมัยการที่ 5 ซึ่งมันมีการปฏิรูปนะครับระบบกฎหมายเนี่ยนะครับเราจะพบว่านะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาถึงแม้ว่าแน่นอนนะครับมันเป็นสมบูรณาญาสิทธิ์เนี่ยนะครับแต่ว่านะครับความพยายามในการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยครับในการก่อตั้งระบบศาลสมัยใหม่เอาระบบหรือวิธีพิจารณานะครับของตะวันตกเข้ามานะครับเพื่อให้ คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถเอาพยานหลักฐานมาสืบในศาลและมีผู้พิพากษาอาชีพนะครับซึ่งได้รับการศึกษาแบบตะวันตกนะครับนะตามแบบของกฎหมายอังกฤษที่โรงเรียนกฎหมายก็ดีนะครับหรือว่าใช้นักกฎหมายชาวต่างประเทศซึ่งเป็นที่ปรึกษา ของรัฐบาลเขาดีเนี่ยครับเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยมันเป็นความพยายามที่จะสร้างบรรยากาศนะครับที่ทำให้คนรู้สึกว่า เมื่อตัวเองถูกกล่าวหาเนี่ยตัวเองจะมีโอกาสในการพิสูจน์ค้นหาความจริงนะครับแล้วเราก็มีตัวกฎหมายและอักษรนะครับนะที่เกิดขึ้นกฎหมายอาญาก็ดีหรือว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็ดีซึ่งมันเริ่มทำให้คนรู้สึกมีความหวังนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังเป็นประธานแห่งสิทธิ์นะครับจากที่ดินเนี่ยนะครับนะซึ่ง concept เรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับว่าที่ดินก็อาจจะเป็นขององค์พระมหากษัตริย์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะแต่ว่าภายใต้ระบบกฎหมายสมัยใหม่เนี่ยนะครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ทำให้คนรู้สึกว่าเราสามารถเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้นะเราสามารถจำหน่ายจ่ายโอนกรรมสิทธิ์ได้นะเรากำลังอยู่บนเส้นทางนะครับของการมีมนุษยภาพนะครับถึงแม้ว่ามนุษยภาพในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันยังมีความจำกัดจำเขี่ยอยู่มากนะครับแต่ว่ามันเป็นเส้นทางซึ่งมันก็มาเติมเต็มนะครับโดยการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 ซึ่งทำให้เราได้อยู่บนเส้นทางที่ทำให้คนรู้สึกว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์นะครับหรือมีมนุษยภาพที่สมบูรณ์นะครับถ้าเราย้อนกลับมาช่วงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยคนที่สนใจประวัติศาสตร์กฎหมายเนี่ยนะครับนะจริงๆคุณกสิดิตเนี่ยอนันทนาธรนะครับซึ่งก็สนใจ กระบวนการตัดสินแล้วก็คำพิพากษาของศาลในช่วงเวลาที่ยังเป็นสมเด็จพระศรีอริยสมัยรัชกาลที่5ช่วงเวลาที่มันเป็นการเปลี่ยนผ่านนะครับแต่ว่าเรามีศาลตามแบบตะวันตกแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีความพยายามของผู้พิพากษานะครับในช่วงเวลาจำนวนมากนะครับที่จะรักษาความเป็นอิสระนะครับที่จะพยายามสร้างกรอบกำบังนะไม่ให้ฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับเข้ามาแทรกแซงในการตัดสินคดีนะครับซึ่งนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่านะแม้กระทั่งในระบบการปกครองซึ่งยังไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยผู้พิพากษาก็รู้สึกว่าความเป็นอิสระนะครับนะของการทำหน้าที่การรักษากระบวนการในการค้นหาความจริงนะครับที่ไม่ให้ฝ่ายบริหารนี่เข้ามาแทรกแซงหรือยอมทำตามนะครับนะคำสั่งหรืออำเภอใจของฝ่ายบริหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่สุดในการทำหน้าที่ของฝ่ายตุลาการซึ่งไม่น่าแปลกใจเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอิทธิพลของกฎหมายอังกฤษเนี่ยนะครับมันมีอยู่มากเลยในสังคมไทยนะครับแล้วก็ภายใต้กฎหมายอังกฤษซึ่งหลายท่านนะครับบางท่านหรือบางท่านอาจจะทราบว่าอังกฤษเนี่ยนะครับมี หลักความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการก่อนที่จะเรียกว่าจะมีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ด้วยซ้ำไปนะครับคือการที่ผู้พิพากษาเนี่ยรู้สึกว่าในการทำหน้าที่เนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างตรงไปตรงมาตามหลักกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นขุนนางนะครับหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์เนี่ยแต่ว่าในการทำหน้าที่เนี่ยก็จะมีความเป็นอิสระแล้วก็จะไม่รับคำสั่งนะจากผู้ใดทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วในอิทธิพลของกฎหมายอังกฤษในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันทำให้เราเกิดวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าเราอาจจะถอยหลังไปหรือเปล่าในหลายคดีที่เรากำลังถกเถียงกันนะครับในสังคมเลยว่าในคดีเหล่านั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับมันมาตรฐานมันเนี่ยต่ำยิ่งกว่านะครับการพิจารณาคดีในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยซ้ำไปหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นคำถามที่ชวนให้เราย้อนกลับไปดูนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความถอยหลังนะครับความถดถอยนะครับของมนุษยภาพในทางกฎหมายในสังคมไทยนะครับ สิ่งที่เราสังเกตเห็นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายท่านอาจจะเห็นว่าคดีที่ การสืบหาความจริงเนี่ยนะครับที่ ผู้พิพากษาหรือคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับนะไม่สนใจนะครับกระบวนการในค้นหาความจริงนะครับปฏิเสธไม่ให้มีการนำเสนอพยานหลักฐานนะครับอย่างเช่นเราอยากจะขอให้ศาลออกหมายเรียกใช่ไหมครับพยานหลักฐานบางชิ้นศาลก็ไม่อนุญาตนะครับซึ่งก็ตัดโอกาสไม่ให้ ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีโอกาสพิสูจน์ความจริงหรือว่าระบบที่มีปัญหามากที่สุดระบบหนึ่งซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินในข่าวนะครับซึ่งถูกใช้ไม่เฉพาะ ในคดีบางคือคดีนี้ไม่ใช่แค่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าในศาลอาญาทุจริตนะครับหรือว่าในศาลประเภทอื่นก็คือเรื่องของระบบไต่สวนซึ่งทำให้ศาลเนี่ยนะครับคือผมคิดว่า concept ของการเอาระบบไต่สวนมาใช้เนี่ยคือการ abuse นะครับกระบวนการ ในการสืบหาความจริงที่ร้ายแรงที่เลวร้ายที่สุดนะครับเพราะว่าระบบไต่สวนที่ใช้อยู่ในบ้านเราเนี่ยที่เรียกว่าระบบไต่สวนซึ่งฟังดูเหมือนกับว่ามันเป็นระบบที่มาจากยุโรปจริงๆยุโรปไม่ได้มีระบบแบบนี้เลยนะครับคือระบบที่ให้ผู้พิพากษาเนี่ยใช้ดุลพินิจในการตัดพยานนะครับนะให้เหลือเท่าไหร่ก็ได้ไม่ให้สืบก็ได้นะครับนะจริงๆแล้วระบบไต่สวนเนี่ยนะครับมันคือระบบที่เอามาเสริมระบบกล่าวหาก็คือนะครับก็คือปล่อยให้คู่ความหรือคนโดยเฉพาะคนที่ถูกกล่าวหาได้มีโอกาสเอาพยานหลักฐานมาสืบอย่างเต็มที่แต่ว่าศาลเนี่ยนะครับ ต้องคอยช่วยนะครับในการค้นหาความจริงด้วยนะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยนะครับการเอาระบบไต่สวนมาใช้มันคือการ เอาระบบคือให้อำนาจนะครับนะคนที่พิจารณาในการตัดพยานนะครับนะตามอำเภอใจโดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะระบบที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะครับมันต้องถือว่ามันเป็นระบบที่มันการปิดช่องทางในการทำลายกระบวนการเพื่อนะครับในการร่วมกันค้นหาความจริงนะครับซึ่งแน่นอนนะสังคมที่ไม่มีความจริงนะครับกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีความจริงเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์นะครับอย่างสมบูรณ์ได้นะครับ ผมอยากจะเน้นอย่างนี้ว่าจริงๆปัญหาของมนุษยภาพมันก็คงจะมีมาต่อเนื่องตลอดตั้งแต่ปีตั้งแต่หลังปี 2475 นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยหรือหลายคนในที่นี้เนี่ยก็อาจจะตระหนักตรงกันว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี 2557 นะครับแล้วก็มีการจัดทำรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับระบบกฎหมายนะครับระบบรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลดทอนคุณค่าแล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเป็นระบบนะครับนะผมคิดว่าภายใต้ระบบนะที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะครับอย่างที่ทุกคนสังเกตเห็นเนี่ยนะครับก็คือ มันคือระบบที่ทำให้คนพวกเราทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนที่ไร้ความสามารถใช่ไหมครับไร้ศักยภาพแล้วก็ต้องพึ่งพาผู้มีอำนาจแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ประธานแห่งสิทธิ์อีกต่อไปนะครับแต่เป็นเพียงแค่วัตถุแห่งสิทธิ์นะครับหรือว่าเป็นข้าทาสแห่งอำนาจนะครับนะแล้วก็รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับนะที่ สร้างขึ้นมานะครับระบบกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่สร้างขึ้นมาเนี่ยขออนุญาตใช้คำที่คุณสฤณีใช้ประจำนะครับก็คือเป็นระบอบลวงตานะครับก็คือว่าที่เป็นระบอบลวงตาเนี่ยจริงๆก็สอดคล้องกับสิ่งที่คุณสฤณีได้อ้างนะครับนะคุณกุหลาบเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นระบบที่ครึ่งจริงครึ่งเท็จนะครับนะระบบลวงตาเป็นครึ่งจริงครึ่งเท็จก็คือว่าเป็นระบบที่หลอกนะครับคนไทยจำนวนมากหรือนะครับหรือว่าคนภายนอกว่ามันเป็นระบบที่ขึ้นต้นด้วยเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เคารพในสิทธิเสรีภาพใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบที่มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างที่ทุกคนตระหนักกันดีก็คือว่าเป็นระบบที่ทำลายนะครับมีกลไกที่ซับซ้อนมากในการทำลายแล้วก็ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับมีการเลือกตั้งแต่ไม่เคารพผลการเลือกตั้งใช่ไหมครับนะมีสวมีองค์กรอิสระนะครับถูกสร้างขึ้นมาทำงานกันอย่างสอดประสานเป็นระบบนะครับเพื่อทำลายนะครับเจตจำนงของประชาชนผ่านทางเลือกตั้งใช่ไหมครับนะทำลายผู้แทนของประชาชนตัดสิทธิ์ยุบพรรคการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราไม่ต้องพูดกันมากทุกคนก็เห็นนะครับประจักษ์กันด้วยตัวเองนะครับนะซึ่ง นะครับการทำงานอย่างเป็นระบบเนี่ยนะครับของกลไกทางกฎหมายตั้งแต่รัฐธรรมนูญจนถึงกฎหมายเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองนะครับนะไม่ใช่แค่มีความ สิทธิเสรีภาพที่จำกัดหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่จำกัดนะครับ ผมคิด ไป แย่กว่านั้นอีกคือผมมองว่าทำให้พวกเรารู้สึกเป็นตัวตลกที่เป็นตัวตลกก็เพราะว่า มันเหมือนกับ ในกฎหมายมันเขียนว่าเรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรามีสิทธิเสรีภาพแล้วหลอกให้เราไปเลือกตั้งใช่ไหมครับเสร็จแล้วทำไมฮะก็ฉีกใช่ไหมครับนะเจตจำนงของการเลือกตั้งเนี่ยต่อหน้าต่อตาพวกเรานะครับนั่นคือ การทำให้เรารู้สึกเป็นเพียงแค่ตัวตลกนะครับในระบบกฎหมายนะครับนะที่เป็นอยู่ในเวลานี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่ยิ่งกว่าผมคิดว่าเราย้อนกลับไปสมัยสมบูรณาสิทธิราชย์เนี่ยทุกคนรู้ว่านะสมบูรณาสิทธิราชย์เนี่ยเรามีสิทธิเสรีภาพจำกัดเรามีสิทธิเสรีภาพแค่นี้แหละนะแต่ว่าระบบปัจจุบันภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราเหมือนจะมีสิทธิเสรีภาพนะเราไปเลือกตั้งได้นะแต่เราไม่มีใช่ไหมครับสุดท้ายมันก็ถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตานะเราเสียเวลาเสียทรัพยากรเสียความรู้สึกแล้วก็ หมดหวังนะครับนะซึ่งสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันได้มีผลกระทบต่อกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับคือมันทำให้ กระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าในหลายๆคดีที่เราเห็นเนี่ยมันกลายเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยึดถือความจริงแล้วก็ไม่ส่งเสริมให้คนเนี่ยนะครับนะร่วมค้นหาความจริงนะครับนะแล้วก็จริงๆจะในอีกทางหนึ่งก็คือส่งเสริมให้คนโกหกกันหลอกลวงกันตั้งแต่ระบบการเมืองจนถึงกฎหมายนะครับแล้วก็พอเราไม่สนใจเรื่องค้นหาความจริงในกระบวนการในทางกฎหมายเราก็จะสนใจเพียงแค่หา connection นะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับที่จะล็อบบี้คนที่ตัดสินทำยังไงดีที่จะทำให้เกิดผลอย่างที่ต้องการนะครับมันก็จะเกิดระบบนะหรือสภาวะเช่นนั้นซึ่งเราพบเห็นหรือเราสงสัยในหลากหลายคดีมากนะจำนวนคดีเหล่านี้เนี่ยต้องยอมรับนี่เป็น observation ส่วนตัวผมซึ่งไม่เคยทำวิจัยสำรวจนะครับนะอย่างเป็น หลักวิชาการนะครับแต่ผมรู้สึกเองนะครับจากหลายๆคดีที่เราพบเจอนะครับที่ปรากฏในสื่อก็ดีที่ได้รับฟังมาก็ดีว่าตลอดช่วง30 ปีมานี้เนี่ยครับนะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดนะครับซึ่งทำให้เรารู้สึกหมดหวังในกระบวนการยุติธรรมนะครับว่ามันจะสามารถที่จะนะให้ความจริงกับความเป็นธรรมได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินมาก็เต็มไปด้วยเรื่องของ connection เรื่องของการใช้เงินนะครับเรื่องของ วิธีการต่างๆนอกกฎหมายนะครับนะซึ่ง เพราะนั้นแล้วเนี่ยไม่แปลกใจที่ผลของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราจะเห็นคำสั่งหรือบางครั้งคำพิพากษาหรือกระบวนการซึ่งนะมันก็ตัดโอกาสในการหาความจริงนะครับรวมทั้งคำพิพากษาซึ่งไม่ได้สนใจในการให้เหตุผลนะครับนะไม่สนใจในการเรียกว่า ค้นหาความจริงที่มันถูกต้องหรือว่าแม้ทั้งมีความจริงที่ถูกต้องก็เป็นคำพิพากษาที่บิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับอย่างเรียกว่าไม่ละอายนะครับไม่ละอายนะครับพยานเบิกความอย่างหนึ่งแต่ว่าเขียนในคำพิพากษาอีกแบบหนึ่งนะครับนะแล้วก็ไม่สนใจนะครับให้เหตุผลเวลาตีความหรือนะครับนะวินิจฉัยข้อกฎหมายอย่างที่คุณสรณีได้พูดถึงนะครับว่าสุดท้ายก็อาจจะเป็นคำพิพากษาที่ตัดจบหรือสั้นไปเลยนะครับนะเพราะคือเขียนคือมาถึงจุดที่เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรแล้วนะครับนะไม่มีความจำเป็นอะไรต้องอธิบายอะไรเหตุผลนะครับก็แค่เนี่ยตัดสินแบบนี้หรือสั่งแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นบ่อยมากขึ้นนะครับนะแน่นอนนะครับคนที่ทำอย่างนี้ได้ก็ต้องคิดว่าคนที่ถูกกล่าวหาก็ดีจำเลยก็ดีเนี่ยไม่ได้มีนะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์นะครับคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นประธานแห่งสิทธิ์ที่ควรได้รับการคุ้มครองภายใต้ระบบกฎหมายคนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ข้าทาสแห่งอำนาจนะครับนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องให้โอกาสในการแสวงความจริงไม่จำเป็นอะไรต้องอธิบายนะครับให้เขาเข้าใจในคำพิพากษาหรือในคำสั่งนะครับ ผมอยากจะ อาจจะพูดนะไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 สักเล็กน้อยนะครับซึ่ง ผมเองก็คิดมาตลอดว่ามันมีคนพูดกันเยอะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่พูดเราไม่แตะมันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า จริงๆแล้วปัญหาซึ่งมันทำให้เรากังวลใจมากนักกฎหมายนะครับนักวิชาการกฎหมายกังวลใจมากเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวมาตรานี้มาตราตัวโดยตัวมันเองนะครับนะแน่นอนนะครับนะมาตรานี้กระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับมาตรานี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความอ่อนไหวของสถาบันที่เกี่ยวข้องนะครับนะกับกฎหมายในเรื่องนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมมองว่ามันแสดงให้เห็นถึง สุขภาพนะครับเรียกว่านะความเข้มแข็งของกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับทั้งระบบนะครับว่า องค์กรก็ดีหรือว่าบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมก็ดีเนี่ยนะมีความหนักแน่นในหลักการกฎหมายนะครับแล้วก็ยึดมั่นนะครับใน rule of law มากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าเกิดว่านะมันแสดงให้เห็นถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของตัวองค์กรนะครับแล้วก็ตัว บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ย มากๆเนี่ยมันไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่าในคดีอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนะที่พูดแบบนี้เพราะว่านะครับในคดีพวก112ก็ดีหรือคดีที่ปรากฏในสื่อเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพแต่ว่าในคดีอื่นๆเนี่ยเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องเฉพาะคนที่ถูกฟ้องร้องเนี่ยเราไม่เห็นภาพแต่เพียงแต่ว่าถ้าคดีเหล่านี้เนี่ยคุณยังอ่อนไหวได้นะครับคุณยังไม่ยึดมั่นหลักกฎหมายได้คุณยัง treat นะครับนะคนนะครับนะว่าไม่เป็นคนนะครับนะคุณไม่เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีแนวโน้มในคดีอื่นๆเนี่ยก็จะมีลักษณะนะครับนะคล้ายๆกันซึ่งนะมันเป็นสัญญาณนะครับที่บ่งบอกให้เห็นถึงนะสุขภาพในภาพรวมของระบบกฎหมายและก็กระบวนการยุติธรรมในบ้านเรานะครับ เพราะแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในคดี112เนี่ยนะครับผมก็ย้อนกลับมาอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราเรียกร้องกันนะครับนะอาจารย์จริงๆเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาจริงๆเมื่อวานด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับอาจารย์ธงชัยนะครับแล้วก็มีบางท่านนะครับอาจารย์บางท่านแล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ไปยื่นนะครับ คำร้องต่อศาลนะครับศาลอาญานะครับเพื่อขอให้ปฏิบัติต่อ ทนายอานนท์นะครับนะโดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับในเรื่องของการใส่โซ่ตรวนก็ดีเราเห็นภาพที่ผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหาเนี่ยนะครับถูก เรียกว่าไม่มีรองเท้าใส่นะครับในบางศาลเนี่ยไม่มีรองเท้าใส่ตอนที่เดินในบริเวณศาลเนี่ยคือการเรียกร้องเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการเรียกร้องที่เรียกว่าเป็นการเรียกร้องขั้นต่ำที่สุดนะครับนะในระบบกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมก็คือการเรียกร้องให้เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คือไม่ได้เรียกร้องอะไรที่มันซับซ้อนเลยแต่เป็นการเรียกร้องที่ นะพื้นฐานที่เบสิกมากๆนะครับซึ่ง ผมคิดว่า สิ่งที่ ขอเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ เข้าใจคือในฐานะนักกฎหมายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอธิบายกันด้วยหลักทฤษฎีกฎหมายที่มันมีอะไรซับซ้อนนะครับนะมันใช้เพียงแค่ common sense สามัญสำนึกนะครับนะเรามี empathy เรามองคนว่าเท่ากันเรามองคนว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ควรได้รับการปฏิบัตินะครับอย่างด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับการที่เขาสามารถใส่รองเท้าได้นะครับมันเป็นสิทธิ์มันเป็นสิ่งขั้นพื้นฐานนะที่ควรจะมีนะครับนะการที่เขามีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวนะครับนะเพราะว่ารัฐธรรมนูญสันนิษฐานไว้ว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาทุกๆคนเนี่ยควรได้รับในทุกคดีนะไม่ใช่ว่าจะเป็นคดี1 2ก็ดีหรือว่าคดีอื่นๆก็ตามนะครับนะเพราะแล้วเนี่ยก็ ย้อนกลับมาที่อาจารย์ธงชัยนะครับนะก็อยากจะขอบคุณอาจารย์แล้วก็หลายๆคนที่ร่วมกันต่อสู้นะครับนะเพื่อเรียกร้องในสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นธรรมดาสามัญที่สุดนะครับนะของมนุษย์นะครับของระบบกฎหมายแล้วก็ของกระบวนการยุติธรรมนะครับก็คือการที่บุคคลได้รับการปฏิบัตินะครับนะการที่อาจารย์ธงชัยเนี่ยพูดในช่วงเวลาที่ผ่านมานะอาจารย์ก็พยายามยืนยันว่าสิ่งที่อานนท์เรียกร้องสิ่งที่หลายคนเรียกร้องนะครับนะคือการพูดความจริงนะครับนะอาจารย์บอกว่า การพูดว่า2บวก2เท่ากับ4เนี่ยนะครับมันคือการยืนยันความจริงนะครับนะมันคือการยืนยันความจริงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำกันอยู่เนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าในสายตานักกฎหมายเนี่ยมันคือการ ยืนยันในสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดในทางกฎหมายระบบกฎหมายเนี่ยนะไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนนะครับไม่ต้องการทฤษฎีกฎหมายอะไรซับซ้อนมันเริ่มต้นจากนะการที่เรายอมรับความจริงนะครับนะ เรายอมรับนะครับเรายอมให้มีกระบวนการนะครับในการตรวจสอบความจริงนะครับอย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมนั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดนะครับนะไม่ต้องไปพูดถึงนะทฤษฎีทางกฎหมายอะไรที่มันซับซ้อนที่ต้องไปเรียนในต่างประเทศนะครับนะเราเริ่มต้นจากตรงนี้ถ้าสังคมเนี่ยไม่มีนะไม่ยอมรับความจริงนะปฏิเสธความจริงแล้วก็ไม่มีกระบวนการในการที่จะพิสูจน์ความจริงแล้วเนี่ยนะมันไม่มีทางไปได้นะครับนะเรื่องอื่นๆมันไม่มีทางพูดถึงกฎหมายที่มันมีความซับซ้อนนะครับนะอะไรต่อไปนะครับนะก็อยากจะขอบคุณนะครับอาจารย์ธงชัยแล้วก็ คนที่เสียสละทุกท่านนะครับซึ่งก็มีทั้งคนที่ อยู่ต่อสู้อยู่ข้างนอกนะครับอาจจะถูก บทขยี้นะครับนะไปแล้วนะครับนะถูกทำลายไปแล้วหรือว่าคนที่นะถูกบทขยี้ทำลายแล้วก็ถูกจำกัดเสรีภาพที่ต่อสู้อยู่นะครับว่า เป็นการนะทุกคนก็ได้เสียสละนะต่อสู้เพื่อความจริงนะครับขอบคุณครับ